เมียทรยศ ตอนจบ แพรกลับมาที่บ้านบวรรีบปรี่เข้ามาหาเธอด้วยความเป็นห่วง เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ขอโทษนะที่พี่ไม่ได้พาไปหาหมอเลยอ่ะ ช่วงนี้งานพี่ยุ่งมากเลยจ้ะ ไม่เป็นไรหรอกพี่บวร เรื่องเล็กน้อยนะฉันไปเองได้ พี่ซื้อน้ำพริกปลาทูของโปรดของแพรมาด้วยนะจ๊ะ กินกันเลยไหม พี่หุงข้าวแล้ว ขอบคุณนะพี่ มามารีบมากินเร็ว ข้าวสวยกำลังร้อนๆเลย ลูกเราจะได้แข็งแรงนะจ๊ะ จ้ะ หญิงสาวลงมานั่งกินข้าวกับเขา เธอมองหน้าบวร เธอสงสารแต่ถึงอย่างไรเธอก็ไม่ได้รักเขา พี่บวร จ๊ะ มีอะไรจ๊ะ ถ้าวันหนึ่งฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ พี่จะอยู่ยังไง แพรจะไปไหน หมายความว่ายังไง แพรแค่สมมุติน่ะ ถ้าเกิดว่าแพรไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว พี่จะทำยังไงเหรอ อย่าพูดแบบนี้อีกนะ ยังไงเราสองคนก็ต้องได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ฉันก็พูดเผื่อๆไว้น่ะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน ไม่มีหรอกที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตน่ะ เรามีลูกด้วยกันแล้วนะ แพรห้ามทิ้งพี่ไปไหนเป็นอันขาดเข้าใจไหม ถ้าเกิดว่าแพรไม่อยู่พี่ต้องตายแน่ๆเลยจ้ะ พี่บวรรักฉันมากขนาดนั้นเลยเหรอ รักสิ รักมากกว่าชีวิตของพี่เอง พี่รักแพรมากนะ แล้วก็รักลูกของเรามากด้วย จ้ะ หญิงสาวยิ้มรับ แต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองคิดอย่างไรกับเขา รุ่งเช้าบวรไปทำงาน เธอเองก็ทำงานของตัวเองต่อไป มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินเข้ามาหา แม่แพร มีอะไรล่ะป้าสุด มีคนฝากของกินมาให้แน่ ใครล่ะจ๊ะ ไม่รู้หรอก เขาบอกว่าเป็นญาติ ขอบใจนะ หญิงสาวรับเอาของนั้นมา ในนั้นมีผลไม้และอาหารหลายอย่าง และจดหมายเล็กๆสอดเอาไว้ ฉันจะรอเธออยู่นะ ที่ที่เรานัดหมายกัน หวังว่าฉันจะได้รับข่าวดี ลูกจ๋า แม่จะเอายังไงดี หญิงสาววางมือมาบนหน้าท้องตัวเอง อยู่ที่นี่ลูกคงไม่แคล้วต้องเข้าโรงเรียนวัด อนาคตก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจเก็บข้าวของหนีออกไป ทิ้งเพียงจดหมายเอาไว้ให้บวร อย่าตามหาฉันกับลูกเลยนะพี่บวร ฉันตัดสินใจดีแล้ว ฉันจะพาลูกไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ หญิงสาวเลือกจะหนีออกไป กรดดีใจมากที่เธอมาตามนัด พาเธอหนีไปอยู่ด้วยกัน บวรกลับมาบ้าน ก็เรียกร้องหาเมียรัก แพร พี่เอามะม่วงเปรี้ยวมาฝากน่ะ เห็นว่าแพรชอบกิน แพรจ๊ะ แพร ชายหนุ่มมองไปที่ราวแขวนผ้าก็ไม่เจอ เขาเอะใจวิ่งไปดูบนบ้านก็เห็นแต่จดหมายวางอยู่ แพร แพร ชายหนุ่มนอนร้องไห้เกลือกกลิ้งไปกับพื้น คร่ำครวญหาลูกเมียอยู่ตลอดเวลา ทางด้านแพรนั้นก็ไม่สบายใจ แต่เธอก็คิดว่าตัวเองได้ตัดสินใจดีแล้ว เธออยู่กับกรดในฐานะเมียน้อย วันหนึ่งเธอก็บอกกับเขา แพรมีข่าวดี ข่าวดีมากๆเลยกรด ข่าวดีอะไรอ่ะ แพรท้อง อะไรนะ จริงเหรอ เราเพิ่งอยู่กันไม่นานเองนะเธอท้องแล้วเหรอ จริงสิ แพรท้อง ท้องกับกรด เหรอ ฉันดีใจมากเลยนะที่ได้มีลูกกับเธอ ดีใจ ฉันดีใจจริงๆ เรามีลูกกันแบบนี้แล้ว ลูกคงเสียใจแย่เลยนะ ถ้ารู้ว่าแม่เขาเป็นแค่เมียน้อยอ่ะ อย่าคิดอะไรมากเลยนะแพร จะเมียน้อยเมียหลวง ขอแค่เราได้อยู่ด้วยกันมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ชายหนุ่มปลอบใจและดีใจที่คนที่เขารักมีลูกให้ บวรเอาแต่กินเหล้าเมาไปวันๆไม่ออกไปทำงาน ชีวิตเขาตกต่ำถึงขั้นโดนไล่ออกจากงาน ไม่มีเงิน แทบจะไม่มีข้าวสารกรอกหม้อ และไม่มีใครอยากจะยุ่งด้วย ปริยนุชภรรยาของกรดเองก็สังเกตว่าสามีเปลี่ยนเปลี่ยนไป หายออกไปจากบ้านครั้งละนานๆ จึงให้คนตามสืบ ไปตามมา หาให้เจอนะ ว่าเฮียกรดหายไปไหนกันแน่ ครับคุณนุช อย่ากระตกกระตากให้เขารู้ล่ะ ฉันไม่อยากให้เขารู้ตัว ครับ ดี ฉันจะรอข่าวดี ฉันจ่ายไม่อั้น ขอแค่ได้ข่าวมาเท่านั้น แล้วนักสืบก็ตามสืบจนได้รู้เรื่องนี้ ปิยนุชเจ็บใจมาก แม่เธอจึงถามขึ้น เจ้ายังไงนุช มันมีลูกค่ะ นักสืบบอกว่ามันมีลูกกับกรด แย่ละ ถ้าเกิดว่ามันมีลูกชายแล้วก็แย่แน่ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวคนจีน เขายิ่งชอบลูกชายกันอยู่ด้วย นั่นสิคะแม่ นุชก็กลุ้ม นุชพลาดที่ไม่ท้องสักที ถ้าเราไปอาละวาดความจะต้องแตก ไปถึงหูพ่อแม่ของกรดแน่นอน แล้วถ้าเกิดว่ามันมีลูกชาย ยังไงพวกเขาก็อาจจะเลือกมัน นี่ละค่ะ นุชก็เลยมาปรึกษาคุณแม่ก่อน กลัวว่าบุ่มบ่ามไป เราจะเสียเปรียบ ถ้ามันมีลูกชาย ทางนั้นอาจจะใจอ่อนก็ได้ แล้วแกคิดว่าไงล่ะ นุชกำลังหาวิธีจัดการอยู่ค่ะ มันคงไม่ยอมไปจากกรดง่ายๆหรอกยิ่งมันท้องอ่ะ ยิ่งมันท้องด้วยกันแบบนี้มันยิ่งไม่ไปง่ายๆ งั้นก็ไปตามผัวมันมา เอามาทำไมคะแม่ผัวมันน่ะ ก็เอามาเปิดโปงมันนะสิ ไม่แน่นะ ว่าลูกในท้องของมัน อาจจะเป็นลูกผัวเก่าก็ได้ จริงด้วยนะคะแม่ ถ้ามันท้องกับคนอื่น ทั้งกรดและครอบครัวของกรดก็จะเกลียดมัน มีหวังเหมือนกันนะแม่ว่า เห็นนักสืบบอกว่าอยู่ด้วยกันไม่นานไม่ใช่เหรอ ค่ะแม่ หญิงสาวตามสืบจนรู้ว่าบ้านของบวรอยู่ที่ไหนจึงไปขอพบ ฉันมาหาคนชื่อบวร มีใครจะพาฉันไปหาได้บ้าง ใครอ่ะ อีกลิ่นเหล้าหึงเชียว รู้จักคนชื่อบวรไหม เหม็นเชียวลูก ดูสิ อย่าบอกนะเนี่ย ว่านี่เป็นผัวของนางแพรน่ะ อีรสนิยมต่ำสิ้นดี นางแพรเหรอครับ แพร แพรอยู่ไหน พวกคุณรู้เหรอครับว่าแพรอยู่ไหน มันเป็นเมียแกหรือเปล่า อะไรนะครับ ก็อีนางแพรนะสิ มันเป็นเมียแกหรือเปล่า ตอนนี้มันไปเป็นเมียน้อยผัวฉันอยู่ อะไรนะครับ เมียน้อยเหรอ ใช่ ฉันอยากรู้ว่าลูกในท้องของมันตอนนี้เป็นลูกใคร ลูกผม แพรท้องกับผมท้องมาตั้งนานแล้ว จริงเหรอ แม่ว่าแล้วเชียว นุช ว่าลูกของนางแพรต้องไม่ใช่ลูกของกรดแน่นอน มันนี่เลวเสมอต้นเสมอปลายจังเลยนะคะคุณแม่ ใช่ เราต้องรีบกำจัดมันนะลูก ตอนนี้แพรอยู่ที่ไหนครับ ผมอยากไปหาแพร อยู่กับผัวฉัน มันหลอกผัวฉันว่าท้องกับเขา เขาก็เลยต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูมัน ที่แท้มันก็ท้องกับแก ทุเรศที่สุด คุณต้องการให้ผมทำอะไร ไม่อยู่กับฉัน อะไรนะครับ ไปอยู่กับคุณอย่างนั้นเหรอ ใช่ มาทำงานเป็นคนขับรถฉัน จะได้ใกล้ชิดกับผัวฉันแล้วก็อีนางเมียน้อยยังไงล่ะ ทำไมไม่ให้ผมไปหาแพรเลยล่ะครับ ผมจะตามแพรกลับบ้าน อย่างกับว่าตามกลับมา มันจะยอมมาอย่างนั้นแหละ ถ้ามันอยากอยู่กับแกนะนะ มันคงไม่แจ้นไปเป็นเมียน้อยผัวฉันหรอก นายมาอยู่กับฉันเมื่อไหร่ ก็ทำตัวให้ดี อย่าให้ทำท่าเหมือนจะอะไรอาวรณ์มันล่ะ ไม่อย่างนั้นแผนของฉันจะไม่สำเร็จ ครับ แล้วบวรก็ตามปรียนุชไปอยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน เขาอยู่ในฐานะคนขับรถ กรดจำบวรไม่ได้ เพราะเคยเจอหน้ากันแค่ไม่กี่ครั้ง พอเห็นว่าภรรยาของเขามีคนขับรถมาใหม่ ก็แปลกใจ คนขับรถเราก็มีครบ ทำไมต้องจ้างมันมาด้วย สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะ คนเดิมจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป ถ้าเหนื่อยมากๆ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ มันน่าสงสารนะคะ นุชก็เลยช่วยมันเอาไว้ อ่ะ เอาเถอะ ไหนล่ะ ขอดูหน้าดูตาหน่อยสิ นี่ค่ะ หน้าคุ้นๆเหมือนกันนะ กรดจำบวรไม่ได้ เพราะสภาพเขาตอนนี้สุขภาพทรุดโทรม หนวดเครารุงรังเต็มใบหน้า เขาขับรถพากรดมาที่บ้านของเมียน้อย และได้เห็นว่าเธอท้องโต พี่บวร แพรตกใจที่เห็นอดีตสามี แต่เขาก็ปฏิเสธ ผมชื่อวอนเฉยๆครับ ไม่ได้ชื่อบวร นี่แพรรู้จักมันด้วยเหรอ ไม่ครับ ผมไม่รู้จักคุณแพร หญิงสาวแปลกใจที่เขาบอกว่าไม่ใช่บวร แต่เขาก็หลบหน้าหลบตาเธอ บวรเจ็บปวดที่เห็นเธอสวีทหวานกับผู้ชายคนใหม่ ลูกเราจะคลอดเมื่อไหร่จ๊ะแพร เดือนหน้าก็จะคลอดแล้วล่ะ แพรตื่นเต้นมากเลยนะ อยากเห็นหน้าเขาจะแย่ วันนี้จะค้างไหมคะ ก็ได้ ก็ว่าจะค้างแหละ โตไวๆนะลูกพ่อ อยากเห็นหน้าจริงๆเลย กรดตัดสินใจค้างกับแพร บวรเองก็ต้องนอนที่นั่นด้วย เขารู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นภรรยากับชายอื่นควงกันขึ้นห้องไป เขานอนอยู่บนโซฟากลางดึก แพรเห็นเขานอนขดตัวด้วยความหนาวก็เลยเอาผ้าห่มมาให้ ฉันเอาผ้าห่มมาให้น่ะ ช่วงนี้อากาศหนาว ขอบคุณครับคุณแพร พี่บวร ยอมรับมาเถอะว่าพี่คือพี่บวรน่ะ ผมไม่ใช่ครับ ผมไม่รู้ว่าคุณหมายถึงใคร เอาเถอะเอาเถอะ ไม่ยอมรับก็ดี ไม่ใช่ก็ดีเหมือนกัน หญิงสาวรู้สึกทรมานใจ สงสารเขา แต่เขาคงเกลียดเธอมาก ถึงไม่ยอมรับว่าตัวเองคือบวร กรดรู้สึกแปลกใจที่เมื่อกลับบ้านเอาในตอนเช้า ก็เจอว่าเมียกับแม่ยายของเขานั่งรออยู่ มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย มีอะไรหรือเปล่าครับ พี่กรด นี่พี่ไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าอีนางแพร เมียน้อยของพี่น่ะ กับไอ้บวรมันเป็นอะไรกัน หมายความว่ายังไง อีเมียน้อยพี่กับไอ้บวรมันเป็นผัวเมียกันมาก่อน พี่ไม่รู้เหรอ อะไรนะ นั่นคือไอ้บวร อดีตคนขับรถ ของแพรอย่างนั้นเหรอ ใช่ เลนนั่นก็ลูกเมียมัน เมียพี่ แพรเป็นเมียพี่ แล้วลูกในท้องของแพรก็ลูกพี่ด้วย อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ นับอายุครรภ์มันให้ดีๆสิ มันมาอยู่กับพี่ได้กี่เดือน ท้องโตขนาดนี้มันเท่ากับกี่เดือน กรดยืนอึ้ง ความจริงแล้วเขาก็รู้สึกสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมอายุครรภ์เพียงเท่านี้ แต่ท้องของเมียเขากลับใหญ่ตั้งแต่เริ่มแรก กรดเสียใจมาก บุกไปถาม แพรถึงที่บ้าน ลืมอะไรหรือเปล่าคะ กรด ไอ้บวรมันเป็นใคร เออ มันคือพ่อของเด็กในท้องเธอใช่ไหม ฉัน คือฟังก่อนนะกรด เธอกล้ามากนะแพรที่โกหกฉันได้ลงคอ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ ฉันก็กลัวว่ากรดจะรังเกียจ โถ่เว้ย ตบสักทีดีไหม อย่านะเว้ย บวรที่มาพร้อมกับปิยนุชพุ่งเข้ามากัน อย่าทำอะไรลูกผมนะ คุณกรด เธอนี่มันหน้าด้านจังเลยนะแพร ทิ้งผัวทั้งคน หอบลูกมายัดเยียดให้เป็นลูกของคนอื่น ถ้าไม่หน้าด้านจริงคงทำไม่ได้หรอก ออกไปจากบ้านฉันซะ แพร ที่นี่ไม่ต้อนรับเธอ กรด ทำไมไล่แพร ก็ไหนว่าเรารักกัน คนรักกันเขาไม่โกหกกันแบบนี้หรอก เธอต่างหากที่ใจร้าย คิดจะให้ฉันเลี้ยงลูกคนอื่นได้ลงคอ แต่เรารักกันไม่ใช่หรอ แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้รักเธอแล้ว ฉันจะไปอยู่กับเมียฉัน ไปนุช ค่ะ พี่กรด ถ้าพี่อยากมีลูกแล้วก็ นุชจะมีลูกให้พี่ค่ะ จ้ะ พี่ขอโทษนะนุชสำหรับความผิดที่พี่ทำต่อนุช ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นุชจะถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชาย ขอแค่ต่อไปพี่กรดไม่ทำอีกก็พอ จ้ะ พี่ขอโทษ พี่สัญญาว่าต่อไปจะไม่มีเมียน้อยอีก กรดจูงแขนภรรยาออกไป มีหญิงสาวร้องไห้ปานจะขาดใจ กรด กรดอย่าไปนะ กรด กรด กลับบ้านเราเถอะ พี่ไม่รังเกียจฉันนะคะ พี่บวร รังเกียจสิ แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อลูกของฉันอยู่ในท้องเธอ บวรพาเธอกลับบ้าน แต่ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม เขาไม่ใช่บวรที่รักและเอาใจใส่เธออีกต่อไปแล้ว มีอะไรกินบ้างนะวันนี้ น้ำพริกกะปิจ้ะ มีปัญญาทำแค่นี้เองเหรอวะ อยู่บ้านทั้งวัน มึงทำได้แค่น้ำพริกกะปิเนี่ยเหรอ ทำไมต้องพูดจารุนแรงกับฉันด้วยล่ะ ไม่อยากกินก็บอกว่าไม่อยากกินสิพี่บวร อีผู้หญิงที่มีชู้คบชู้อย่างมึง ไม่จำเป็นต้องพูดดีด้วยหรอก หญิงสาวน้ำตาตก เขาพูดจาแดกดันเธอตลอดเวลา แต่เขาก็เป็นพ่อที่ดีที่รักลูกมาก แต่หลายครั้งก็ลงมือตบตีเธออย่างที่เขาไม่เคยทำมาก่อน ตอนนี้เธอไม่มีที่ไปแล้วจึงต้องอดทน ตื่นไปทำกับข้าวได้แล้วมานอนกินบ้านกินเมืองอยู่ได้ จ้าจ้าฉันจะไปเดี๋ยวนี้ละจ้า อย่ามาทำบีบน้ำตาสำออย ฉันไม่สงสารหรอก ทำไมไม่ไล่ฉันออกไปจากบ้านซะเลยล่ะ มึงมีปัญญาไปไหมล่ะ ถ้ามีก็ไปเลย แต่เอาไปแต่ตัวนะ อย่าเอาลูกกูไปด้วย พี่ไม่ได้รักฉันแล้วเหรอ พี่บวร ทำไมถึงได้ใจร้ายกับฉันนัก ใครมันจะไปรักคนสำส่อนอย่างมึงวะ หญิงสาวฟังแล้วรู้สึกเสียใจมาก เธอรู้ดีว่าตัวเองเป็นคนผิด แต่ไม่ว่าทำอย่างไร แก้วที่ร้าวไปแล้วก็ไม่อาจกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ สามีที่น่ารักของเธอคงตายไปแล้วจริงๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ